สวัสดีค่ะ วันนี้ครบรอบก่อตั้งหมอลำใจเกินร้อย วันที่ 8 ตุลา เดือนตุลาเด้เนาะ
เดือนตุลา
เดือน 10
<laughs> วันที่ 8 เดือน 10 ค่ะ เป็นวัน
คล้ายวันเกิด
เป็นวันคล้ายวันเกิดหมอลำใจเกินร้อย เพราะว่าเป็นวันแรกที่เราเริ่มทำการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ วันนี้พี่บอยก็เลยพาเราไหว้พระ
วันนี้เมื่
สวดมนต์แบบจัดเต็ม <laughs> อ้ายว่ามื้อนี้เป็นอาจารย์เด้ว่าจะนุ่งขาวสิพาไหว้พระสวดมนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในการก่อนทำการแสดงนะคะทุกคน แต่งของบูชาเองค่ะมื้อนี้
อุ้ยไม่เอ็ดอีกแกจะอีหยังดอก
สาธุพี่น้องได้บุญนำกันเด้อมื้อนี้เด้อเชื่อ
ไปจุดเวทีเนี่ย
หูเจ้าให้คอยฟังใจคิดต่อตั้งยาสหำกันเคียงตายาเบียนบิดไหลใส่ซ้ายว่าหำน้อยยาในนั้นหนึ่งตันสมควรผู้ไข่อ่านกลัวสิหลงบนตานไขคอสิโอกอนอยู่หมองใดสถานที่หมองใด ไปโค้งเขตประเทศใดก็ตาม ไปโค้งเขตประเทศใดก็ดีขอให้มีคนนิยมสมพรคนทั้งหลายแห่แหนหลั่งไหลมาเฝ้าเขามาชมการแสดง ยังล้นหลามให้คนนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญสิบบันซาหาบลือชื่อเสียงโด่งดังทั่วลาฟ้าดินมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยมีอำนาจวาสนาบารมี ให้อยู่ดีกินดีลูกน้องบริวารทั้งหลายให้มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขอให้ได้ไปหากินในทางสายนี้แบบยาวๆจะเลื่อนลุ่งเรื่องไปต่อไปทั้งหน้าให้หุ่งเฮี้ยงเลียงเหลี่ยมให้มีคนยกย่องสรรเสริญอย่าให้มีแนวขาดตกบกพร่องอย่าให้ขาดอย่าให้เขินอันใดยากก็ให้เป็นง่ายให้มีแต่มิตรมีแต่ผู้สนับสนุนอุปสรรคอันตรายทั้งหลายอย่าให้เกิดอย่าให้มีเด้อ